สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ไอ ไอ และชุนชุน มีโอกาสไปร่วมงานปลูกต้นไม้ ปลูกต้นบุญ สร้างถิ่นรมณี ที่พุทธอุทยานสำนักสงฆ์เขาโป่งนก ห่างจากศูนย์การเรียนรู้ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที จะเจอกับทางวิบากมากมาย เรียกได้ว่าครบรถการเดินทางสมบุกสมบันมากเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าเส้นทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับรายการเที่ยวสุขใจไปลำตะคองอยู่แล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักสงฆ์เขาโป่งนกนะครับเรียกสั้นๆ
ใช่ค่ะ อ่า
ต้องบอกว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันเมื่อกี้เส้นทางที่เราเดินเข้ามา
โอ้โหมันมีเป็นอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ adventure สุดๆไปเลยใช่ไหมคะชุนชุน
คือถ้าสมมติว่าเรากินไมโลเป็นผงเข้าไปแล้วกินน้ำตามเนี่ยเรียบร้อย
ก็คือ เป็นโกโก้คัน
ถูกต้องนะฮะและตอนนี้เรากำลังเดินอยู่นะครับที่บริเวณภายในสำนักสงฆ์วัดเขาโป่งนก
<laughs> ใช่ค่ะ
ซึ่งถูกรายล้อมไปด้วย
ภูเขาแล้วก็ป่าค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็สองเรา
มาทำบุญ
นะครับ โอเคมาทำบุญเอาละครับหลาย ๆ ท่านคงจะแปลกใจแล้วก็สงสัยว่าวันนี้เรามากันที่สำนักสงฆ์ทำอะไรนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านเนี่ยมาร่วมกิจกรรมปลูกป่า เพราะว่าเรื่องของการปลูกป่าเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ประเทศของเรา
ใช่ค่ะ
ร่มรื่นนะครับแล้วก็
ใช่
เก็บในเรื่องของคาร์บอนอ่า
จะช่วยลดคาร์บอนด้วยค่ะ ซึ่งของกฟผเองนะคะ ก็มีโครงการนะคะ ปลูกป่าหนึ่งล้านไร่ค่ะ
ผู้ชมวันนี้เราสองคนไม่ได้มาแค่นี้
ใช่ค่ะ
เรายังมีนะครับเครือข่ายยังมีประชาชนจากหลากหลายหน่วยงานมาร่วมกิจกรรมปลูกป่าในครั้งนี้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดู
โอ้โห
บรรยากาศกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค
ไปเลย
เรามาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชม โดยมีมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะเป็นแม่งานในครั้งนี้ค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีเครือข่ายจากหลากหลายภาคส่วนมาร่วมแรงร่วมใจร่วมบุญกันในวันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งงานปลูกต้นไม้ปลูกต้นบุญสร้างถิ่นรมณีได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล เจ้าอาวาสวัดป่าสุขโต อำเภอแก่งคล้อ จังหวัดชัยภูมิมาถ่ายทอดถึงหลักธรรมะที่ช่วยเติมเต็มหัวใจให้ฉ่ำชื่น ปลุกปลอบพลังกายพลังใจ เชิญรับชมบางส่วนบางช่วงบางตอนได้เลยค่ะ
รมณีเนี่ย ถ้าจะแปลง่ายๆเนี่ย ก็คือ สถานที่ที่ร่มรื่น
อุ๊ยนี่ต้นไม้ของเรา
คุณผู้ชมฮะ ซึ่งเขาเรียกว่าการที่เราจะมาปลูกป่าได้เนี่ยก็อาจจะต้องมีเรื่องของการจัดเตรียมพื้นที่
ใช่ค่ะ
การจัดเตรียมกล้าพันธุ์ การจัดเตรียมต้นไม้
โอ้โฮ
ซึ่งในเรื่องของต้นไม้เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ต้องเป็นต้นไม้พื้นถิ่น หรือว่าต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพหรือว่าเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี
อืม
ที่สำคัญในอาจำได้ไหมที่เราขับรถมาปุ๊บ
คะ
คุณพี่เขาถามว่ามีต้นไม้มาไหมคะ
เราตอบว่าอย่างมั่นใจ ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ <laughs> ซึ่งผมคิดว่าทุกๆหน่วยงานที่มาเนี่ยจะต้องนำต้นไม้มาด้วยตัวเองมาปลูก แต่วันนี้รายการเที่ยวสุขใจไม่มีต้นไม้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเพื่อนข้างๆแล้วก็ขอต้นไม้
อืม ปลูกด้วยกันได้บุญด้วย แล้วก็ได้ใจเพื่อน
ถูกต้อง
ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ชูๆจะไปเลือกคนที่จะปลูกด้วย
อายด้วย ไป
ไปคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าทำไมผมถึงรู้ว่าต้นตะเคียน
ทำไม
เพราะว่าเดา
ไม่ใช่ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวไอถือต้น
ไป
เก่งมากเลย
นี้ นี่คือต้นตะเคียนนะครับ เพราะว่าในลักษณะของใบตะเคียนเนี่ยครับ เมื่อเรานำมาถูกันนะครับ
ใช่
แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะรู้เนี่ยใบตะเคียนของเขาเมื่อถูกันเสร็จแล้วเขาจะมีแป้งสีขาวๆออกมาแบบนี้อ่า
ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะ เขาว่ากันว่าธรรมชาติที่ร่มรื่น จะช่วยให้เราสงบเย็นง่ายต่อการดำเนินชีวิตด้วย วันนี้เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมมาทำบุญด้วยมือของเราเอง นั่นก็คือการปลูกต้นไม้ค่ะ นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ ฟื้นฟูป่า และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้ว ยังเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองอีกด้วยนะคะ ไปค่ะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการปลูกต้นไม้ของ ไอ ไอ ชุนชุน และพี่ๆกันค่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาปลูกบริเวณด้านล่างเพราะต้นตะเคียนชอบน้ำนะครับ ส่วนต้นรักอะชอบคุณ
ลงน้ำไม่คุณเปี้ยง
ไม่ลงอะ
พอได้ลงมือปลูกต้นไม้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ พบว่าถึงแม้กายเราจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าใจเราเป็นสุขค่ะ สงบมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เหมือนเราได้มีสมาธิ มีจิตจดจ่ออยู่กับต้นไม้ที่เรากำลังปลูกค่ะ ไอไอแอบจินตนาการว่าถ้าเขาเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นมา แถวนี้คงอุดมสมบูรณ์น่าดู ระบบนิเวศที่ดีอยู่แล้วจะดีขึ้นไปอีกค่ะ อือ แค่คิดก็มีความสุขแล้วค่ะ คุณผู้ชม โอ้โห รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ กฟผ.กรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จับมือเดินหน้าโครงการปลูกป่าล้านไร่อย่างมีส่วนร่วม ภายใต้แนวคิด EGAT Carbon Neutrality ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันนโยบาย Carbon Neutrality ของประเทศไทยด้วยค่ะสำหรับโครงการปลูกป่าล้านไร่อย่างมีส่วนร่วมเป็นโครงการระยะยาว สิบ ปีค่ะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งมีแผนในการปลูกป่าเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสน ไร่ ประกอบไปด้วยป่าอนุรักษ์ ป่าชายเลน ป่าชุมชน และป่าเศรษฐกิจค่ะ มีการดูแลป่าที่ปลูกต่อเนื่องไปอีก เก้า ปีรวมระยะเวลาในการดูแลป่าด้วยแล้ว โครงการนี้จะมีระยะเวลาในการดำเนินงานประมาณ สิบเก้า ปีค่ะ ล่าสุดได้ร่วมกับภาคีพันธมิตร Kick Off ปลูกป่าชายเลน สิบ ไร่ ด้วยต้นจิกทะเลและต้นกงกลางมากกว่า เจ็ดพัน ต้นค่ะ ณ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร จังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั่นเองค่ะคุณผู้ชมสามารถมาร่วมปลูกต้นไม้ออนไลน์กับกฟผ.ผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะคะ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Eco Life ค่ะ ดาวน์โหลดได้ง่ายๆผ่าน App Store Google Play หรือว่าจะเป็น App Gallery ก็ได้นะคะ เพียงแค่ถ่ายรูปต้นไม้ค่ะ กฟผ.ก็จะนำต้นไม้ไปปลูกให้จริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถสแกนได้ทุกวันไม่มีจำกัดเลยค่ะ อยากปลูกกี่ต้นนะคะ ก็จัดไปเลยสิคะคุณผู้ชม
เอาละครับคุณผู้ชม เมื่อสักครู่เราก็ไปปลูกต้นไม้กันแล้ว
ค่ะ
ต้นไม้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ในวันหน้า
เอ้ยจะเจริญต่อไปเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆในวันหน้าค่ะ
<laughs> โอเค คือ ต้องบอกว่าก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนมาร่วมกันปลูกเนี่ยสนุกสนานมากนะครับ แล้วก็พื้นที่สีเขียวและที่สำคัญเราจะเดินพาคุณผู้ชมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปชมยังจุดชมวิว
ว้าว
จุดชมวิววัดอะไรนะเขาเรียกว่าสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์
โป่งนกนะครับ ซึ่งก็จะมีความสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินกันไปเรื่อยๆ ที่เราคุยช้าลงเนี่ย
เพราะว่า
ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีสคริปต์นะ
เพราะว่าเราหายใจไม่ทัน
เราเหนื่อยครับคุณผู้ชม คือขึ้นไปสูงมากๆเลยนะครับโอเคเราก็เดินไปเดี๋ยวชมวิวกันไปสองข้างทางดูครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวที่สวย
ใช่ค่ะ
ที่สุดในพื้นที่นี้ละ
ขนลุกเลยคุณผู้ชม
ถูกต้องเขามีชื่อว่าผา
คู่รักแต่ว่าเราไม่มีคู่
ใช่ เอ่อมองคนข้างๆก็ได้
พิธีกรคะเดี๋ยวเราปิดรายการกันก่อนค่ะ
ไม่ไหวอะวันนี้
ไหนอ่ะ
รู้สึกว่าการไปปลูกป่าและการเดินวันนี้มันเมื่อยล้ามาก
ใช่ต้องโดนสักหน่อยเครื่องนวดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โอเคแต่วันนี้เราก็สามารถที่จะทำภารกิจได้อย่างสำเร็จแล้วก็พาคุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวสำหรับวันนี้
เที่ยวสุขใจ
รายการ ไป Lam Takong
Mission Complete
คอมพลี
บ๊ายบายค่ะ